เด็กชายคนหนึ่งเข็นรถขยะกลางแดดร้อนจัดทุกวัน ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำไปเพื่อใคร จนวันที่มหาเศรษฐีคนหนึ่งคุกเข่าลงกลางถนนเพราะเด็กคนนี้ เรื่องจริงที่ไม่มีใครคาดคิด จะเปลี่ยนชีวิตของคนทั้งเมืองไปตลอดกาล เด็กชายตัวเล็กในเสื้อเก่าขาดรุ่งริ่ง เหงื่อไหลอาบแก้ม มือทั้งสองจับคันรถขยะที่ใหญ่เกินตัว ข้างหลังรถ มีน้องสาววัยเพียง 3 ขวบ นั่งกอดตุ๊กตาเก่าที่ไม่มีตา เสียงล้อเหล็กเสียดสีกับพื้นปูน ดังครืดคราดไปตามถนนร้อนระอุ กลิ่นขยะและฝุ่นควันปะปนในอากาศ เด็กชายไม่พูดสักคำ เขาก้มหน้าเดิน เหมือนโลกทั้งใบหนักอยู่บนบ่าเล็กๆของเขา คนเดินผ่านมองด้วยสายตาเฉยชา บางคนเบือนหน้าไปอีกทาง บางคนหัวเราะเมื่อเห็นเสื้อผ้าที่มอมแมม ดวงอาทิตย์คล้อยต่ำ เงาของสองพี่น้องทอดยาวบนพื้นถนน เสียงลมหอบกลิ่นเหม็นของเศษอาหารและเหล็กเก่ามาแตะจมูก เด็กชายหยุดหอบ มือที่เต็มไปด้วยรอยแผลสั่นน้อยๆ เขาเงยหน้ามองร้านอาหารหรูริมถนน ในร้านนั้น ผู้คนหัวเราะเสียงดัง แก้วไวน์ชนกันแผ่วเบา แสงไฟสะท้อนบนโต๊ะกระจกใส เด็กชายมองแค่แวบเดียว ก่อนจะหันกลับไปจับคันรถอีกครั้ง แต่ขาของเขาเริ่มอ่อนแรง รถขยะเริ่มไหลถอย น้องสาวร้องเสียงหลง เด็กชายพยายามดันสุดแรง เสียงดังโครม รถชนกับเสาเหล็กข้างทาง เศษขยะกระจายเต็มถนน คนในร้านอาหารพากันหันมามอง บางคนถ่ายคลิป บางคนยืนดูนิ่งอย่างไม่เข้าใจ ท่ามกลางความโกลาหล รถหรูสีดำคันหนึ่งหยุดลงตรงหน้าเด็กชาย ประตูเปิดช้าๆ ชายสูงวัยในสูทเรียบหรูก้าวลงจากรถ รองเท้าหนังเงาวับแตะพื้นเปื้อนขยะ เขามองเด็กชายที่ยืนตัวสั่น มองน้องสาวที่ร้องไห้ตาแดง สายตาของเขาแข็งนิ่งในตอนแรก และเขาคุกเข่าลง กลางถนนที่เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นและเศษขยะ ทุกคนเงียบลงทันที ไม่มีเสียงหัวเราะอีกต่อไป เพียงสายตานับร้อยคู่ที่จ้องมองชายผู้เป็นมหาเศรษฐี มือของมหาเศรษฐีแตะลงบนพื้นสกปรกโดยไม่ลังเล ฝ่ามือของเขาเปื้อนขยะเปียกและฝุ่นหนา แต่เขาไม่สนใจเลยแม้แต่น้อย เด็กชายมองด้วยสายตาสับสน ไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่ดูร่ำรวยขนาดนั้น ถึงต้องมาคุกเข่าต่อหน้าเขา มหาเศรษฐีเงยหน้าช้าๆ แววตาเขาเต็มไปด้วยความสะเทือนใจ เหมือนเห็นบางสิ่งที่เจ็บลึกในอดีตกลับมาทิ่มแทงหัวใจอีกครั้ง ลูก เสียงเขาแผ่วเบา เหมือนจะพูดอะไรต่อแต่กลับกลืนคำไว้ เขาควักผ้าเช็ดหน้าสีขาวออกจากกระเป๋า เช็ดใบหน้าที่เต็มไปด้วยเหงื่อและคราบน้ำตาของเด็กชาย แล้วเอามือแตะบ่าของเขาอย่างแผ่วเบา คนที่ยืนดูรอบๆเริ่มกระซิบกัน บางคนยกมือถือขึ้นถ่าย แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำพูดเสียงดัง รถขยะที่ล้มอยู่เริ่มส่งกลิ่นแรงขึ้น น้องสาวของเด็กชายยังสะอื้นเบาๆ มือเล็กๆกอดตุ๊กตาแน่นจนขาวซีด มหาเศรษฐีหันไปมองน้องคนนั้น แล้วหยิบขนมจากในรถของตนออกมาวางไว้ในมือเด็ก ขนมราคาไม่กี่บาท แต่สำหรับเธอมันเหมือนทองคำ เด็กหญิงเงยหน้ามองด้วยแววตาสงสัย ก่อนจะยิ้มจางๆทั้งน้ำตา รอยยิ้มนั้นทำให้ชายผู้ร่ำรวยต้องหลบสายตา เขาลุกขึ้นช้าๆ มองรอบๆเหมือนจะพูดกับทุกคน นี่คือชีวิตจริงของเด็กที่พวกเรามองข้าม เสียงของเขาดังชัดกลางถนน เด็กที่ควรอยู่ในห้องเรียนไม่ใช่เข็นรถขยะกลางแดดร้อน สายตาของผู้คนเริ่มเปลี่ยน บางคนยกมือปิดหน้า บางคนวางมือถือแล้วก้มมองพื้น มหาเศรษฐีหันกลับไปหาเด็กชายอีกครั้ง เธอชื่ออะไรเขาถามเสียงสั่น เด็กชายตอบเบาๆว่าชื่อบาสครับ พ่อแม่ล่ะ เด็กชายเงียบ เพียงแค่ส่ายหัวเบาๆแล้วมองไปทางน้องสาว มหาเศรษฐีหลับตาแน่น ราวกับคำตอบนั้นทำให้หัวใจเขาหนักกว่าเดิม เขายืนเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นช้าๆ ตั้งแต่วันนี้เธอไม่ต้องเข็นรถขยะอีกแล้ว คำพูดนั้นดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ เด็กชายเงยหน้ามองอย่างไม่เข้าใจ มหาเศรษฐีหันไปสั่งลูกน้อง ให้ยกรถขยะขึ้นรถบรรทุกของตน แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นโทรหาใครบางคน เตรียมโรงเรียนเตรียมบ้านเตรียมทุกอย่างเขากล่าว เสียงของเขาเด็ดขาดแต่แฝงด้วยความอบอุ่น เด็กสองคนนี้คือครอบครัวของฉันตั้งแต่วันนี้ เด็กชายบาสนิ่งไป เขาก้มมองมือที่สกปรกของตัวเอง แล้วมองไปที่ชายคนนั้นอีกครั้ง ไม่รู้ว่าควรเชื่อหรือไม่ แสงจากดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า สีทองของท้องฟ้าสาดลงบนใบหน้าเด็กชาย เหมือนแสงแห่งความหวังที่เขาไม่เคยได้เห็นมาก่อน เสียงเครื่องยนต์รถหรูเริ่มทำงาน แต่ไม่มีใครในที่นั้นขยับ ทุกคนยังคงมองภาพของชายผู้ร่ำรวย ที่ก้มลงจูงมือเด็กชายกับน้องสาวขึ้นรถไปด้วยกัน กลิ่นขยะยังคงลอยอยู่ในอากาศ แต่ในใจของทุกคน กลับมีบางสิ่งเปลี่ยนไปอย่างเงียบงัน และในค่ำคืนนั้น เสียงล้อรถขยะที่เคยดังไปทั่วซอย ก็หายไปตลอดกาล บนถนนสายเดิมนั้น ความเงียบเข้ามาแทนที่เสียงครืดคราดของล้อเหล็ก ไม่มีใครเห็นเด็กชายบาสเข็นรถขยะอีกเลย แต่ภาพของวันนั้นยังคงติดอยู่ในใจของคนทั้งเมือง คลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้ถูกแชร์กระจายไปทั่วโซเชียล คนดูนับล้าน ต่างพูดถึงเด็กชายผู้แบกน้องกลางแดด และมหาเศรษฐีที่คุกเข่าลงท่ามกลางกองขยะ ในห้องรับแขกของคฤหาสน์ใหญ่ บาสนั่งนิ่งอยู่บนโซฟานุ่ม ข้างๆเขาคือน้องสาวที่กำลังกินขนมด้วยรอยยิ้ม กลิ่นหอมของอาหารเย็นลอยอบอวล เสียงเพลงเบาๆจากเปียโนคลอไปทั่วบ้าน ทุกอย่างดูอบอุ่นเกินกว่าที่เด็กสองคนจะเคยฝันถึง แต่มือของบาสยังคงสั่น เขายังไม่กล้าจับช้อนเงินในจาน เพราะในหัวเต็มไปด้วยภาพของถังขยะเก่าและถนนร้อนระอุ มหาเศรษฐีนั่งมองจากอีกฝั่งโต๊ะ ใบหน้าของเขานิ่ง แต่แววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ซ่อนลึก บาส เสียงเรียกของเขานุ่มนวล เด็กชายเงยหน้าขึ้นทันที หนูไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว ชายคนนั้นพูดต่อ ชีวิตที่ลำบากมันจบลงแล้ว คำพูดนั้นเหมือนสายลมอ่อน แต่มันกลับทำให้หัวใจของบาสสั่นสะเทือน เขาน้ำตาคลอเบ้าโดยไม่รู้ตัว แต่ผมไม่อยากให้แม่กับพ่อหายไป เสียงของบาสสั่น ผมกลัวถ้าผมอยู่ที่นี่พวกเขาจะไม่เจอผมอีก มหาเศรษฐีชะงัก ดวงตาของเขาไหววูบ ก่อนจะเอื้อมมือแตะไหล่เด็กชาย พ่อกับแม่ของหนูจะไม่หายไปจากใจ เขากล่าวเบาๆ แต่ตอนนี้หนูต้องมีชีวิตที่พวกเขาอยากให้หนูมี น้ำตาหยดแรกไหลลงบนมือของเด็กชาย เขาพยักหน้าเบาๆ แล้วกอดน้องสาวแน่นขึ้น เวลาผ่านไปหลายเดือน ข่าวเรื่องเด็กชายรถขยะเงียบลง แต่ชีวิตของบาสเพิ่งเริ่มต้นใหม่ ทุกเช้าเขาไปโรงเรียน สวมชุดนักเรียนสะอาด ถือกระเป๋าใบใหม่ที่หนักด้วยหนังสือ เพื่อนๆหลายคนมองด้วยความสงสัย บางคนจำได้จากข่าว บางคนถามว่าเธอคือเด็กในคลิปจริงๆหรือเปล่า บาสไม่ตอบ เขาเพียงยิ้ม แล้วก้มหน้าตั้งใจอ่านหนังสือ แต่ในยามค่ำ เมื่อเขามองออกไปนอกหน้าต่าง เขายังคงเห็นภาพของตัวเอง ในวันที่เขาเข็นรถขยะกลางถนน เสียงเหล็กเสียดพื้นยังคงก้องในหู กลิ่นขยะยังแทรกอยู่ในความทรงจำ และภาพของมหาเศรษฐีที่คุกเข่าลงยังชัดเจนไม่จาง คืนหนึ่ง มหาเศรษฐีเดินเข้ามาหา ในมือของเขามีกล่องไม้เก่าๆใบหนึ่ง นี่คือสิ่งที่หนูทำตกไว้วันนั้น เขาวางกล่องลงบนโต๊ะ เมื่อบาสเปิดออก ข้างในคือเศษเหล็กและของเล่นพังๆ ผมเก็บมันไว้เพราะมันคือของน้องครับ เด็กชายพูดเบาๆ มันไม่มีค่าแต่เธอรักมันมาก มหาเศรษฐียิ้มบางๆ ทุกสิ่งที่มีความหมายไม่จำเป็นต้องมีราคา เขาพูดพลางมองของในกล่องนั้นอย่างอ่อนโยน แล้วอยู่ๆแสงฟ้าผ่าก็แวบขึ้นนอกหน้าต่าง เสียงฟ้าร้องดังสนั่น ไฟในบ้านกระพริบวูบวาบ บาสสะดุ้งเฮือก เขากุมมือน้องไว้แน่น หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ มหาเศรษฐีมองออกไปข้างนอก ใบหน้าเขาเริ่มซีด เพราะนอกหน้าต่างนั้น มีเงาของใครบางคนยืนอยู่กลางฝน ร่างผอมบางสวมเสื้อเก่าๆสีเทา และในมือถือคันรถขยะที่บิดงอ บาสลุกขึ้นช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก น้องสาวเริ่มร้องไห้เบาๆ นั่นแม่หรือเปล่าครับ เสียงของบาสสั่น มหาเศรษฐีไม่ตอบ เขาเพียงจ้องออกไปด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เงานั้นไม่ขยับ แต่ยืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางสายฝนและฟ้าผ่าที่สว่างวาบเป็นระยะ ดวงตาคู่หนึ่งในความมืดกำลังมองตรงมาที่พวกเขา บาสกลืนน้ำลายช้าๆ เสียงหัวใจของเขาดังชัดในความเงียบ ฝนเทกระหน่ำลงบนหลังคา หยดน้ำกระแทกกระจกเป็นจังหวะหนักแน่น เงานั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม ราวกับถูกตรึงด้วยอะไรบางอย่าง ใบหน้าไม่ชัด แต่รูปร่างนั้นคุ้นจนเจ็บ มหาเศรษฐีขมวดคิ้วแน่น เขาก้าวเข้าไปใกล้หน้าต่าง แต่ในวินาทีที่สายฟ้าแลบผ่านท้องฟ้า เงานั้นก็หายไป เพียงเหลือน้ำฝนที่ไหลรินลงกระจก และรอยมือเล็กๆที่เปื้อนโคลน ติดอยู่บนบานหน้าต่างด้านนอก บาสยืนนิ่ง ร่างกายแข็งทื่อ น้องสาวซบหน้าลงกับอกเขาสั่นสะท้าน ผมเห็นจริงๆครับ ผมเห็นแม่ เสียงของเด็กชายแผ่วเบาแต่หนักแน่น มหาเศรษฐีเงียบเขาหันไปมองกล่องไม้บนโต๊ะ ของเล่นเก่าในนั้นขยับนิดๆเหมือนถูกลมพัด แต่หน้าต่างทุกบานปิดสนิท ชายสูงวัยสูดลมหายใจลึก อาจเป็นเพียงภาพหลอนจากความคิดถึง เขาพูดเบาๆแต่แววตาไม่แน่ใจเลยสักนิด คืนนั้นทั้งบ้านเงียบผิดปกติ เสียงฝนตกไม่หยุด นาฬิกาบนผนังเดินไปอย่างเชื่องช้า บาสไม่หลับ เขานอนกอดน้องไว้แน่น และทุกครั้งที่หลับตา เขาจะเห็นภาพแม่ยืนยิ้มอยู่ใต้ฝน รอยยิ้มนั้นอบอุ่น แต่ในแววตามีบางสิ่งเศร้าลึกจนบอกไม่ถูก รุ่งเช้า ท้องฟ้าใสเหมือนเมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แสงอาทิตย์สาดเข้ามาในห้อง เสียงนกร้องอยู่บนต้นไม้ข้างคฤหาสน์ บาสเดินลงมาช้าๆ แต่ทันทีที่เขาเหยียบพื้นห้องโถง เขากลับหยุดนิ่ง ที่พรมตรงกลางห้อง มีรอยเท้าเปียกน้ำสองรอย และเรียงชิดกันพอดีกับขนาดของเท้าเด็กผู้หญิง น้องสาวยังหลับอยู่ข้างบน มหาเศรษฐียังไม่ตื่น ไม่มีใครควรเดินเข้ามาในเวลานั้น บาสย่อตัวลงแตะรอยเท้านั้น น้ำเย็นเฉียบซึมเข้าสู่ปลายนิ้ว เขาเงยหน้ามองไปทางประตู แสงแดดยามเช้าส่องผ่านเข้ามา แต่ตรงกรอบประตูมีเศษผ้าเล็กๆติดอยู่ ผ้าสีเทาขาดรุ่ย เหมือนผ้าที่แม่เคยใช้เช็ดเหงื่อตอนเขาเข็นรถขยะ เด็กชายมือสั่น เขาเก็บผ้าขึ้นมาแนบอก กลิ่นจางๆที่คุ้นเคยยังติดอยู่ แม่เขาพึมพำเบาๆ น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง มหาเศรษฐีเดินเข้ามาในชุดนอน ใบหน้าเขาซีดเผือดเมื่อเห็นสิ่งนั้นในมือเด็กชาย เธอเจอได้ยังไง เสียงของเขาเบาแต่สั่นชัด บาสไม่ตอบเพียงเงยหน้าขึ้นมอง แม่ผมมาหาใช่ไหมครับ คำถามนั้นเหมือนคมมีดที่กรีดกลางใจชายชรา เขาหลับตาแน่น ฝ่ามือข้างหนึ่งกำเข้าหากัน ก่อนพูดช้าๆด้วยเสียงที่แทบไม่ออกจากลำคอ แม่ของเธอไม่ได้จากไปอย่างสงบ บรรยากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เสียงนาฬิกาเงียบไป แม้แต่ลมหายใจก็หนักเกินจะรับฟัง บาสเบิกตากว้าง หมายความว่ายังไงครับ มหาเศรษฐีเดินไปที่โต๊ะ หยิบกรอบรูปเล็กๆ ออกมาวางตรงหน้าเด็กชาย ในภาพนั้นคือหญิงสาวคนหนึ่ง ในชุดทำงานเก่าๆ ยืนยิ้มอยู่ข้างชายวัยหนุ่มที่ดูคุ้นตา นี่คือแม่ของเธอ เขาพูดเบาๆ และนี่ เขาชี้ไปที่ชายในรูป คือฉัน บาสชะงัก โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน แม่ของเธอเคยทำงานให้ฉันเมื่อหลายปีก่อน มหาเศรษฐีเริ่มเล่า เธอเป็นคนซื่อสัตย์อดทนและรักลูกมาก เสียงของเขาสั่น แต่วันหนึ่งฉันทำผิดพลาดครั้งใหญ่ เขาหยุดชั่วครู่ ก่อนพูดต่อด้วยเสียงแผ่วแต่หนักแน่น ฉันเป็นคนสั่งให้บริษัทของฉันไล่เธอออก เพราะเธอปกป้องเพื่อนร่วมงานที่ถูกใส่ร้าย หลังจากนั้นเธอไม่มีงานไม่มีเงิน จนต้องพาลูกสองคนไปเก็บขยะเลี้ยงชีพ บาสยืนนิ่ง เขามองภาพนั้นแล้วมองชายตรงหน้า คำพูดแต่ละคำเหมือนค้อนหนักกระแทกลงในหัวใจ แม่ของเธอจากไปเพราะความเหนื่อยล้าและหนี้สิน และฉันเพิ่งรู้ความจริงหลังจากนั้นไม่นาน น้ำตาของชายชราไหลอาบแก้ม เขาทรุดตัวลงกับพื้น ฉันจึงสาบานว่าจะชดใช้ทุกอย่างให้ลูกของเธอ บาสสมองเขาเงียบเงียบ ความโกรธความเศร้าความสับสน ผสมกันจนไม่มีคำใดจะเอ่ย แต่ในหัวของเขา เสียงแม่ยังดังก้อง บาสอย่าถือโทษใครเลยลูกขอให้ลูกมีชีวิตที่ดีกว่าแม่ เด็กชายยืนขึ้น เขากอดผ้าขี้ริ้วแน่น และมองชายตรงหน้า แม่ให้อภัยแล้วครับ เขาพูดเสียงสั่น เพราะแม่ไม่อยากให้ผมเกลียดใคร มหาเศรษฐีเงยหน้าช้าๆ แววตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความโล่งใจ แต่ทันใดนั้น ลมแรงพัดผ่านประตูที่ปิดสนิท ผ้าขี้ริ้วในมือเด็กชายปลิวออกไปกลางห้อง และร่วงลงตรงเท้าของทั้งคู่ รอยน้ำฝนเล็กๆ ปรากฏขึ้นทีละหยด เหมือนใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น และในเงาสะท้อนของพื้นหิน บาสเห็นใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยิ้มให้อย่างอ่อนโยน ก่อนจะเลือนหายไปพร้อมกับแสงแรกของเช้าวันใหม่ บาสยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เขาไม่แน่ใจว่าที่เห็นคือความจริง หรือเป็นเพียงภาพในใจที่อยากเห็นเหลือเกิน แสงอาทิตย์อุ่นส่องผ่านหน้าต่าง แต่ต้องพื้นเย็นเฉียบที่ยังมีรอยน้ำฝน ในกลิ่นอากาศนั้น มีความรู้สึกบางอย่างที่อบอุ่นปนเศร้า มหาเศรษฐียังคงนั่งอยู่กับพื้น สายตาของเขาจับจ้องไปยังรอยยิ้มในเงาสะท้อน ดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาแต่กลับมีแววสงบ ราวกับได้รับการให้อภัยจากใครบางคนที่อยู่ไกลเกินเอื้อม เธอมาหา เสียงเขาแผ่วเบา เธอมาดูว่าเราดูแลลูกดีหรือเปล่า บาสเงยหน้าขึ้นมอง แม่มาดูจริงๆ ใช่ไหมครับ น้ำตาคลออีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้มาจากความกลัว มหาเศรษฐีลุกขึ้นช้าๆ เขาเดินไปเปิดหน้าต่าง ลมเช้าพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นดินหลังฝน อากาศบริสุทธิ์และเงียบสงบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้น แม่ของหนูคงอยากให้เรามีชีวิตต่อไป ชายชรากล่าวเสียงเบา และอยากให้เรารู้ว่าเธอไม่เคยจากไปจริงๆ บาสพยักหน้า เขามองออกไปนอกหน้าต่าง แสงอาทิตย์สะท้อนบนหยดน้ำที่เกาะใบไม้ เหมือนประกายยิ้มของแม่ ตั้งแต่วันนั้น ชีวิตของบาสเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ เขาเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เริ่มหัวเราะมากขึ้น และเริ่มพูดกับคนอื่นด้วยความมั่นใจ แต่ลึกลงไปในใจ เขายังเก็บผ้าขี้ริ้วผืนนั้นไว้ในกล่องเล็กๆ เก็บไว้ข้างหัวเตียงทุกคืน เพราะสำหรับเขามันคือคำสัญญา ว่าชีวิตนี้จะไม่สูญเปล่า มหาเศรษฐีดูแลเด็กทั้งสองอย่างใกล้ชิด เขาไม่ปล่อยให้พวกเขาขาดสิ่งใดอีก แต่ในใจของเขาเอง ยังคงเต็มไปด้วยบาดแผลที่ไม่มีวันลบ ทุกคืนเขาจะเดินไปที่ระเบียง มองฟ้ากลางคืนที่เต็มไปด้วยดาว และพูดเบาๆเหมือนสนทนากับใครบางคน ฉันขอโทษ และขอบคุณที่ให้อภัยฉันแม้ฉันไม่สมควรได้รับ หลายปีผ่านไป บาสเติบโตเป็นหนุ่มเต็มตัว เขาเรียนเก่งและเป็นที่รักของครูและเพื่อน แต่สิ่งที่คนไม่รู้คือ เขายังเก็บความทรงจำเก่าไว้ในใจทุกลมหายใจ ในวันหนึ่งของฤดูฝน บาสกลับมายังคฤหาสน์หลังเดิม ฝนตกหนักเหมือนวันนั้น เสียงฟ้าร้องดังทั่วท้องฟ้า เขาเดินเข้าไปในห้องรับแขก ทุกอย่างยังเหมือนเดิม พรมผ้าม่านและโต๊ะไม้ที่เคยมีรอยน้ำฝนยังอยู่ แต่ชายชราผู้เคยคุกเข่ากลางถนน กลับไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว รูปถ่ายของเขาในกรอบทองตั้งอยู่บนโต๊ะ พร้อมดอกลิลลี่สีขาวหนึ่งช่อ และจดหมายฉบับหนึ่งที่มีชื่อของบาสบนซอง เด็กหนุ่มนั่งลงช้าๆ มือสั่นเมื่อเปิดจดหมาย ลายมือคุ้นตาเขียนไว้ด้วยหมึกจาง บาส ถ้าเธอได้อ่านจดหมายนี้ แสดงว่าฉันได้ชดใช้ทุกอย่างที่ควรชดใช้แล้ว ฉันไม่มีวันลืมวันที่เธอให้อภัย และวันที่แม่ของเธอมองมาด้วยรอยยิ้ม นั่นคือวันที่ฉันรู้ว่า ความดีไม่ต้องมีฐานะรองรับ มีเพียงหัวใจเท่านั้นที่ต้องยอมก้มลงก่อน บาสอ่านจดหมายด้วยน้ำตา ทุกคำเหมือนน้ำเย็นที่ไหลผ่านหัวใจร้อนรุ่ม เขาวางจดหมายลง แล้วมองออกไปที่หน้าต่าง ฝนยังตกเหมือนเดิม แต่เขากลับรู้สึกถึงความสงบอย่างประหลาด เขาลุกขึ้นเดินออกไปที่สวน หยดฝนกระทบใบหน้าเบาๆ ลมเย็นพัดผ่านเหมือนอ้อมแขนของแม่ และในเงาของต้นไม้ใหญ่ เขาเห็นภาพลางๆ หญิงสาวในเสื้อเทา ยืนยิ้มให้เขาอีกครั้ง เธอยกมือขึ้น เหมือนจะลูบศีรษะลูกชายที่โตแล้ว ก่อนร่างนั้นจะค่อยๆจางหายไปในม่านฝน บาสยิ้มทั้งน้ำตา แม่ครับผมจะใช้ชีวิตให้ดีที่สุด เขาหันกลับไปมองบ้านหลังใหญ่ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของคนแปลกหน้า แต่ตอนนี้กลับอบอุ่นเหมือนบ้านจริงๆ เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีความกลัวเหลืออยู่ มีเพียงเสียงฝนที่ตกเบาๆ และหัวใจของเด็กชายคนเดิม ที่เติบโตขึ้น พร้อมคำสัญญาในสายฝนว่า เขาจะไม่ลืมความเจ็บปวดที่ทำให้เขาเข้มแข็ง และจะส่งต่อความเมตตานั้น ให้ใครอีกหลายคนที่ยังเดินอยู่กลางแดดร้อนของชีวิต บาสยืนอยู่กลางสายฝน ร่างของเขาเปียกชุ่มแต่แววตากลับสงบ ละอองน้ำเย็นซึมเข้าสู่ผิว เหมือนชำระล้างความเจ็บปวดทั้งหมดที่สะสมมาหลายปี เขาแหงนหน้ามองท้องฟ้า เมฆสีเทาค่อยๆเคลื่อนผ่าน และในแสงสว่างที่ลอดผ่านม่านฝน เขาเหมือนเห็นใบหน้าแม่ลอยอยู่เหนือกลีบดอกไม้ รอยยิ้มอ่อนโยนของเธอยังเหมือนเดิม อบอุ่นเหมือนวันที่เขาเคยซุกอกเธอในตอนเด็ก เสียงของเธอแผ่วเบาในลมฝน ลูก อย่ากลัวที่จะให้อภัย น้ำตาไหลปนกับหยาดฝน เขาเอื้อมมือขึ้นสูงราวกับจะคว้าบางสิ่ง แต่มีเพียงอากาศว่างเปล่าที่สัมผัสได้ เขาหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะในที่สุดเขาเข้าใจแล้วว่า บางคนจากไปเพื่อสอนให้เราอยู่ให้เป็น หลายปีต่อมา บาสเติบโตเป็นชายหนุ่มผู้มีชื่อเสียง เขาไม่ได้ร่ำรวยเหมือนชายชราผู้เคยอุปการะ แต่เขามีสิ่งที่มีค่ากว่า หัวใจที่อ่อนโยนและไม่ยอมลืมรากของตัวเอง เขาเปิดมูลนิธิเล็กๆ ชื่อว่าแสงหลังฝน เพื่อช่วยเด็กที่ต้องดิ้นรนเหมือนเขาในวันวาน ทุกเช้าเขาจะไปเยี่ยมเด็กๆที่เก็บขยะตามตลาด พูดคุยยื่นอาหารและฟังเรื่องราวของพวกเขา ไม่ใช่ด้วยความสงสาร แต่ด้วยความเข้าใจ บนผนังมูลนิธิมีภาพวาดหนึ่งแขวนอยู่ เป็นภาพเด็กชายเข็นรถขยะกับน้องสาว และข้างหลังคือชายสูงวัยในสูทที่คุกเข่าลงกลางถนน ใต้ภาพนั้นมีประโยคเขียนด้วยลายมือของบาสเอง ความยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่การมีทุกอย่าง แต่อยู่ที่การก้มลงมองผู้ที่ไม่มีอะไรด้วยหัวใจที่เท่ากัน เด็กๆหลายคนถามเขาเสมอ พี่บาสเคยจนจริงๆเหรอครับ เขาจะยิ้มทุกครั้ง จริงสิ แต่ความจนที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ไม่มีเงิน มันคือการไม่มีหัวใจที่อ่อนโยนต่อผู้อื่น ทุกครั้งที่ฝนตก บาสจะเดินออกไปนอกอาคาร ปล่อยให้หยดฝนไหลผ่านผมและไหล่ เขาจะมองฟ้าแล้วกระซิบเบาๆ แม่ครับ ผมทำได้แล้ว บางคืน เมื่อท้องฟ้ามืดสนิทและฝนเริ่มตก เขามักได้ยินเสียงล้อเหล็กกลิ้งเบาๆจากถนนไกลๆ เสียงนั้นไม่ได้ทำให้เขากลัวอีกต่อไป แต่กลับทำให้เขารู้สึกเหมือนแม่ยังอยู่ตรงนั้น เฝ้ามองลูกชายเติบโตอย่างภูมิใจ เวลาผ่านไปหลายปี น้องสาวของเขาโตขึ้นกลายเป็นครูในโรงเรียนชนบท เธอสอนเด็กให้กล้าฝัน และสอนทุกคนให้ขอบคุณความลำบากที่หล่อหลอมชีวิต วันหนึ่งในฤดูร้อน มูลนิธิแสงหลังฝนจัดงานครบรอบ 10 ปี บาสยืนอยู่บนเวทีเล็กๆ ท่ามกลางเด็กนับร้อย เขาพูดด้วยเสียงที่มั่นคงและอ่อนโยน พี่ไม่ได้เกิดมาในบ้านใหญ่โต พี่เกิดบนถนนที่ร้อนจนเท้าแสบ แต่ถนนเส้นนั้นพาพี่มาถึงตรงนี้ และถ้ามันไม่มีวันนั้น ก็จะไม่มีวันนี้ ผู้คนปรบมือดังลั่น แต่เสียงหนึ่งในหัวของบาสกลับชัดกว่าเสียงทั้งหมด แม่ภูมิใจในตัวลูกมาก เขายิ้มทั้งน้ำตา มองขึ้นไปบนท้องฟ้าอีกครั้ง เมฆลอยบางเบา และสายลมเย็นพัดผ่านแก้มเหมือนฝ่ามือของแม่ หลังจบงาน เด็กๆวิ่งเล่นกันในลาน เสียงหัวเราะก้องไปทั่วบริเวณ บาสยืนมองอย่างเงียบๆแล้วเดินไปที่สวนหลังบ้าน ตรงนั้นมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ต้นที่ชายชราเคยปลูกไว้เมื่อหลายปีก่อน ใต้ต้นไม้มีหินสลักข้อความว่า ขอให้ชีวิตทุกคนงอกงามเหมือนต้นไม้หลังฝน บาสคุกเข่าลงตรงหน้าแผ่นหิน วางดอกไม้หนึ่งช่อและกล่องไม้เก่าๆใบเดิม ในกล่องนั้นยังมีผ้าสีเทาผืนเล็ก กับตุ๊กตาเก่าของน้องสาวที่ไม่มีตา เขาปิดฝากล่องเบาๆ แล้วยิ้ม ผมรักษาสัญญาแล้วครับแม่ และผมจะไม่หยุด สายลมยามเย็นพัดผ่าน กลีบดอกไม้ปลิววนรอบตัวเขา เสียงคล้ายหัวเราะของผู้หญิงแว่วมาแผ่วเบา ก่อนจะหายไปพร้อมกับแสงสุดท้ายของวัน บาสหลับตา และในความมืดนั้น เขารู้สึกเหมือนมืออุ่นๆของแม่ ยังคงจับมือเขาไว้แน่น และที่ปลายฟ้าซึ่งแสงฝนส่องกระทบ เขาเห็นสายรุ้งสีจาง ทอดผ่านจากฟากฟ้า ลงมายังถนนที่เขาเคยเข็นรถขยะในวันเก่า ถนนเส้นเดิม แต่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะตอนนี้มันคือเส้นทางแห่งแสงหลังฝน ที่แม่ทิ้งไว้ให้เขาเดินต่อไปจนสุดทาง บ่ายวันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิ ท้องฟ้าโปร่งลมพัดเบา เสียงหัวเราะของเด็กๆดังอยู่ทั่วมูลนิธิแสงหลังฝน ต้นไม้ใหญ่ที่ชายชราเคยปลูกไว้ออกดอกสีขาวสะพรั่ง บาสยืนอยู่ใต้ต้นไม้นั้น มองเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังช่วยกันเก็บขยะรอบสนาม ภาพนั้นทำให้เขายิ้ม เพราะมันคือภาพสะท้อนของอดีตที่กลับมาในรูปของความหวัง น้องสาวเดินเข้ามาข้างๆ ในมือของเธอถือกล่องไม้เก่าที่ถูกเก็บไว้อย่างดี เธอยื่นให้เขาพลางพูดเสียงเบา พี่ ถึงเวลาที่เราควรให้สิ่งนี้กับใครสักคนแล้วนะ บาสเปิดกล่อง ข้างในมีผ้าสีเทาและตุ๊กตาเก่าที่ไม่มีตา สิ่งที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความลำบาก ตอนนี้กลับกลายเป็นของขวัญแห่งความเข้มแข็ง เขาเดินเข้าไปหาชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังเข็นรถเก็บขยะอยู่หน้ามูลนิธิ เด็กหนุ่มมีใบหน้าเปื้อนเหงื่อ แต่มือยังคงจับคันรถแน่นเหมือนที่เขาเคยทำในวัยเด็ก บาสยื่นกล่องให้พร้อมรอยยิ้ม ของสิ่งนี้เคยอยู่กับผมตอนที่ผมไม่มีอะไรเลย มันอาจไม่มีค่าในสายตาใครแต่สำหรับผม มันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ เด็กหนุ่มรับกล่องไว้ด้วยความงุนงง ก่อนจะยกมือไหว้อย่างเคารพ บาสมองเขาด้วยแววตาอบอุ่น เหมือนมองตัวเองในกระจกของอดีต แสงแดดอ่อนสาดลงบนใบหน้า ลมพัดผ่านพาเสียงหัวเราะของเด็กๆมาปะทะหู กลิ่นดินกลิ่นหญ้าและกลิ่นฝนจางๆหลังสายลม หลอมรวมเป็นความสงบที่ลึกที่สุดในใจของเขา แม่ครับ เขาพูดเบาๆมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ผมส่งต่อแสงของแม่ให้คนอื่นแล้วนะครับ เมฆลอยช้าๆผ่านเหนือยอดไม้ รังสีแดดลอดลงมาเป็นลำ เหมือนคำตอบจากใครบางคนที่อยู่บนฟ้า บาสหลับตา ปล่อยให้สายลมโอบล้อมทั้งร่าง ในหัวของเขามีเพียงภาพรอยยิ้มของแม่ และเสียงของชายชราที่เคยพูดไว้ ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่การยืนสูงกว่าคนอื่น แต่คือการก้มลงเพื่อยื่นมือให้ใครอีกหลายคนลุกขึ้นยืนได้ด้วยตัวเอง เขายิ้ม สายตาเปี่ยมด้วยความสงบ ก่อนจะก้าวเดินกลับเข้าสู่มูลนิธิ เสียงเด็กๆวิ่งตามหลังมาพร้อมเสียงหัวเราะ ดวงอาทิตย์ยามเย็นค่อยๆลับขอบฟ้า ทิ้งแสงสีทองไว้บนถนนที่ทอดยาวไปไกล ถนนเส้นนั้น คือเส้นทางที่เด็กชายเคยเข็นรถขยะกลางแดด แต่วันนี้มันคือถนนแห่งศักดิ์ศรีความรักและการให้อภัย และที่ปลายทางของแสงอาทิตย์ เงาของแม่ยังคงเดินเคียงข้างเขา เงียบงันแต่ไม่เคยหายไป จบอย่างสงบในแสงหลังฝน